สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินครับ ไม่ได้พ้อกันหลายมื้อครับพี่น้องมามื้อนี้ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง ไก่อบโอ่งครับ ย่างใส่ครับพี่น้อง คำแรกแหกหมานแซ่บๆน้ำผมครับ แซ่บคือเก่าครับ บ่ได้พ้อกันสี่หามื้อครับพี่น้องเอ้ย ลูกสาวลูกชายเป็นไข้เลือดออกครับผม มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง กินยำใดแซ่บยำนั้นพี่น้องตำบักหุ่งครับผม พูดนะแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ตำบักหุ่งนัวครับพี่น้อง พอดีเสียงรถข้างหลังมันดังรบกวนได้เลยมาพากครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องย่างใส่ครับผมใส่ไก่นะครับบ่แม่นใส่คน มาแซ่บๆน้ำผมเด้อครับพี่น้อง กินยำใดก็แซ่บยำนั้นก็แม่นตำบักหุ่งนี่แหละ ร่างกายบ่ค่อยดีครับพี่น้องมื้อนี้กินบ่ได้หลายครับผม ขนาดกินบ่ค่อยได้หลายนี่นะครับพี่น้องข้าวเหนียวเบิดสองถุงแล้วครับผม ใส่ครับใส่ หอมครับ ภาพ ย้อนแสงหน่อยเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บคือเก่าแล้วครับ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ยัดใส่อย่างเดียวครับพี่น้องคลิปนี้ นำมันเลยครับ อืม จักเว้าหยังพี่น้องมับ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 ดูฮะ ใส่มาเลยครับใส่มาเลย กินบ่สุภาพบ่ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง อืมมมเบิดโตเลยว่า ไก่อบโอ่งครับพี่น้องซื้อมาครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ มาซิมครับว่ามันสิเป็นจั่งใด ที่บ่แซ่บอยู่หม้องเดียวนี่บ่พี่น้องหม้องหนังมันนี่บ่ครับ พอใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง รถก็หลายหลายครับพี่น้อง เสียงรถดังรบกวนคือเก่าแล้วครับผม นี่แหละของมักพี่น้อง ย่างใส่นี่นะครับ ใส่ไก่ครับพี่น้อง หมักหอมๆครับ สุดยอดนะครับ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ ไก่อบโอ่งก็แซ่บครับ พู้น กินคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆครับ อืม ถือว่าผ่านครับพี่น้องเมนูนี้ พู้น เอิ้นยายมากินนำครับ ยายว่ากินเลยครับ พาหลานมาหาหมอครับ หมอนัด สู้กันไปครับพี่น้องชีวิต ช่วงนี้ก็เซ็ตโตให้ลูกบ่ค่อยได้หลับได้นอนปานใดครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับพี่น้อง ไข้มันสูงครับผม ไข้เลือดออก นี่นะพี่น้องเขาว่าชีวิต สู้ดิ้นรนไปครับ สักมื้อหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องเอ้ย เอากินหลายๆครับ จะได้มีแฮง อืม หวานครับพี่น้อง ผมว่ามันหวานโพดครับไก่ มันบ่ จักเขาใส่อิหยังพี่น้องมันหวานโพด บ่คือธรรมชาติปานใดครับ เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม เฮ็ดโตให้มีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมีแล้วก็ให้มียิ่งๆขึ้นไปครับ ผู้ใดบ่ทันได้มีก็ให้ฟ้าวมีเด้อครับ ค่อยเก็บค่อยออมเอาครับพี่น้อง ร้อนๆหนาวๆสุขภาพร่างกายระวังดีๆเด้อครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ดูนะจากว่าอย่างครับพี่น้องมัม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 นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม